ตอนที่ถูกลดน้ำหนักนะครับก็หนึ่งเดือนผมลงไปประมาณสิบกิโล เพราะว่าเราก็เราอาจจะใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องด้วยอย่างเวลาใช้วิธีอดเลยเพราะร่างกายคนนะครับถ้ามันอดไปเลยแล้วมันต้องทำงานในแต่ละวันนะมันไม่มีใครรับได้สุดท้ายถ่ายๆไปอยู่เป็นลม จบที่โรงพยาบาลครับสายแข็งจบที่โรงพยาบาล
คุ้มไหม
ถ้าเราถ้าเราจะบอกว่ามันคุ้มกับโอกาสณวันนั้นแต่ถ้าเราทำไประยะยาวอ่ะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราต้องจ่ายไปในวันข้างหน้าแน่นอนผมบอกเลยอย่างน้อยที่สุดหัวใจเราอ่ะ เรากำลังจะบอกว่าสิ่งพวกนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ปกติ เพราะว่ามัน ผอมแล้วต้องผอมอีกลงแล้วต้องลงอีกถูกไหมครับทีนี้มันก็อยู่ที่ ความพอดีหรือความพึงพอใจของเราแล้วว่าเราเห็นคุณค่าของเราที่จุดไหนอะไรแบบนั้นนะครับผมเครียดนะยิ่งเครียดอะผมบอกเลยว่ายิ่งไม่ลง ยิ่งเครียดยิ่งยิ่งไม่ลงยิ่งมีความสุขต่างหากถึงจะลง เพราะว่าบางทีร่างกายมันเหมือนฮอร์โมนด้วยนะครับมันมันต้องพอดีพอเราพอดีแล้วเนี่ยเราคุมอย่างพอดีและได้สุขภาพอันนี้จะดีมากแต่ถ้าคุมแล้วจนเสียสุขภาพกายสุขภาพใจนี่ก็ น่าน่าเห็นใจแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันเพราะว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวอย่างที่เรารู้อะ บางคนน่ะ กินแล้วก็ไปล้วงคอเพื่อเอาอาหารตรงนั้นออกมาแล้วบางคนก็เลือกที่วิธีที่อดไปเลยอย่างเงี้ยครับก็สุดท้ายต้องให้น้ำเกลือกันก็อย่างว่าแหละครับเป็นผมลดไปสิบโลในเดือนเดียวเนี่ยเป็นภาวะขาดน้ำ ภาวะขาดน้ำเนี่ยมันก็คือการที่เรามีน้ำหนักตัวลดเร็วจนเกินไปแล้วที่สำคัญก็คือ ถ้ายังทำต่อก็จะมีอาการเหมือนกับหัวใจครับมันอาจจะหยุดหรืออะไรประมาณนี้ครับมันรุนแรงถึงขนาดนั้น
อ่ะพอคุณหมอบอกว่าหัวใจจะหยุดเต้นตอนนั้นกลัวไหม
กลัวครับ กลัวนะเพราะว่าเรา เรายังไม่อยากตายเนาะ <laughs> ตรงๆเนาะ เรายังไม่อยากตายนะเรายังอยากทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยรู้สึกว่าโอเคพอเราลงได้ประมาณนึงแล้วเราทำได้เท่าที่เราทำและเราก็หาจุดพอดีออกกำลังกายคุมน้ำหนักและก็อย่าอดอาหาร ทานทุกอย่างให้ครบห้าหมู่ครับและเราก็จะได้สุขภาพมาด้วย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ